เลือกเป็นสะโพกนะคะ สะโพกแล้วเดี๋ยวเราหมักไก่กันก่อน อันนี้ก็เราออกมาจากช่องฟรีซนะคะ ก็ทานประมาณ 4 คน ก็เอาสัก 4 อัน เดี๋ยวเราจะหมักไก่อันนี้ก่อนนะคะ ก็จะหมักด้วยการใช้ พริกแกงนะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ที่ชอบ แล้วก็จะเอาประมาณนี้ 1 ช้อน 2 ประมาณ 1 ช้อนพูนๆนะคะ จะหมักไก่ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่นม สักหน่อยนึงก็ใส่ซีอิ๊วหน่อย นะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยนวดเขาทีหลัง แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะ นะ ประมาณ 1 ช้อนกินข้าวเนาะ นิดนึงอ่ะพอ หมักเขาแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลงในกระทะ เดี๋ยวเราหมักก่อนนะ ขอนวดไก่ก่อนนะคะ เราต้องเนี่ยละลายเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะบี้เครื่องแกงให้เขาแบบเข้ากันก่อน สูตรนี้ทำแบบง่ายๆนะ เราหมักไก่ทิ้งไว้สัก 10 นาทีนะ เนี่ย เราก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นวดให้เครื่องแกงอะค่ะ เมื่อกี้เขาเป็นก้อนๆอยู่นวดให้เขาแบบบี้ให้เข้ากันละเอียดหน่อย นี่นะคะ ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยว ระหว่างนี้จะไป ล้างข้าวสารก่อนนะคะ ล้างข้าวสารแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงก่อนนะคะ อันนี้พักไว้นะ เดี๋ยวเรารอเจ้าตัวนี้นะคะ เรารอเจ้าตัวนี้เข้าเนื้อนิดนึงแป๊บนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องผัดเขาเนาะ เดี๋ยวไปเตรียมกระทงกระทะใส่น้ำมันมะกอกก่อนค่ะ ใส่ไปสัก นิดนึงพอ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ เราเอาที่หมักไว้นะคะ ใส่ ไปเติมน้ำมานิดนึงนะคะ เพราะมันมีเครื่องแกงเหลืออยู่ เราจะเติมน้ำเพิ่มเขาไปนิดนึงนะคะ และเราก็จะให้ไก่เขาสุกในกระทะนี้เลยนะคะ เพราะว่าเคยทดลองทำแล้วเคยเอาไก่ ไม่ได้ทำให้สุกในกระทะ แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ ปัญหามันคือเรากะน้ำอาจจะเยอะเกินไป ทำให้ปัญหา ของข้าวมันจะแฉะนะคะ เพื่อแก้ปัญหาก็เลยทำให้ไก่สุกในกระทะทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่าสุกในที่นี้คือเขายังไม่สุกถึงแกนข้างในเนาะ เพราะปกติอะไก่จะสุกช้าอยู่แล้วล่ะเนื้อไก่อะ ระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถชิมได้เลยนะคะ ว่าชอบรสชาติประมาณไหน เค็มไป หวานไปหรือว่า เผ็ดไปก็เรามา แก้ไขกันในนี้เลยนะคะ นี่นะคะจะให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้เลือดไก่มันออกมาเห็นไหมคะ เห็นเลือดไก่ไหมเนี่ยตรงนี้นะ เราจะให้เลือดไก่เขาออกมาให้หมดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าวกันนะคะ นะ เลือดไก่มันออกมาแล้วล่ะ จริงๆอะไม่ควรกลับไปกลับมานะ เพราะเดี๋ยวว่าจะทำ เดี๋ยวจะทำให้เนื้อไก่เขาเละนะคะ แต่ไม่เป็นไรทำทานเองเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเขานิดนึงให้เลือดไก่ออกมาให้หมด ระหว่างนี้ชิมรสนะ ชิมรสก่อน คิดว่าได้แล้วนะ เค็มหวานหวาน ลูกน่าจะชอบแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับนะ ตรงนี้เอาเลือดลงไป โอเค ให้มันโดนความร้อนนะคะ นะ ประมาณนี้ แป๊บหนึ่งเนาะ ให้มันสุก สักเยอะหน่อยอะ เดี๋ยวมันจะไปสุกในหม้อหุงข้าวอีกนะคะ น้ำก็จะออกมาอีก เนาะประมาณนี้ ให้เลือดไก่มันหายไป เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะแยกเนื้อไก่ออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตวงน้ำในหม้อหุงข้าวนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสัดส่วนมันจะไม่ได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาที่เคยบอกว่าเดี๋ยวข้าวมันจะแฉะเกินไปนะคะ เอาไก่แยกออกมาให้หมดเลย แล้วก็เทน้ำที่เหลือในกระทะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่ในข้าวสารให้หมดเลยนะคะ จริงๆจะเอาน้ำใส่ในกระทะล้างกระทะเพื่อให้เครื่องแกงออกมาหมดก็ได้เนาะ แล้วก็ผสมข้าวกับเครื่องแกงอะค่ะให้เข้ากัน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องแกงเขาจะเป็นก้อนๆเป็นหย่อมๆ ก็เราก็ผสมให้ข้าวกับข้าวนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมน้ำปกติเลยค่ะ เป็นการหุงข้าวสวย แล้วก็ซาวเขานิดนึงนะคะ ให้ผสมให้เข้ากัน เอาข้าวที่ยังติดขอบขอบหม้อนะคะ เอาลงมาให้หมดเขาจะได้สุก พร้อมกันนะคะ จะได้สุกเสมอกัน อันนี้เพื่อแก้ปัญหากลัวข้าวจะแฉะก็เลยเอาน้ำออกมาหน่อยนะคะ คือกะขีดสักเกือบถึงนะคะ แต่ไม่พอดีเป๊ะอะ เพราะว่าหม้อหุงข้าวมันจะมีขีดของข้าวสวยใช่ไหม เราก็เอาน้ำไม่ต้องถึงขีดนั้นเท่าไหร่อะค่ะ หุงข้าวตามปกติเลยนะคะ ที่บ้านจะใช้เป็นตั้งโปรแกรมคือหุงข้าวสวยนะคะ
ว้าว
โอ้ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาซาวเรียกว่าอะไร มากวน ค่ะ เห็นไหมคะว่าข้าวจะไม่แฉะเลยนะคะ นี่นะคะเม็ดข้าว เดี๋ยวเราก็จะ เรียกว่าอะไร ซาวเหรอ เราก็จะทำให้ข้าวเข้ากันละกันเนาะ กวนข้าวเขาให้มันเสมอเสมอกันจะได้ไม่แฉะอยู่ข้างล่างนะคะ ทำเบาๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไก่มันเละนี่ทำแรงไป อันนี้ก็จะเตรียมข้าวกล่องไปให้ลูกมื้อเย็นนะคะ ไปทานบนรถค่ะ เพราะว่า ตอนเย็นเนี่ย เราต้องรีบไปรับใช่ไหม แล้วรถก็ค่อนข้างติด เด็กก็หิวข้าวก็จะทำข้าวกล่องไปให้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกเย็นเลย 2คนนะคะ แล้วก็ หยิบไก่มาค่ะ ชิ้นไก่มา อันนี้มันร้อนนะ มันร้อน ก็มาสับไก่ค่ะ คือทำทานเองไม่ได้สับสวยมากนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำให้เด็กทานก็เลยจะต้องเลือก แต่ที่เป็นเนื้อนะคะ ให้เขาจะได้ทานง่ายๆด้วยค่ะในรถนะคะ คนโตกับคนเล็กก็จะทานไม่ค่อยเหมือนกัน อย่างเนี้ยคนเล็กเนี่ยก็ต้องสับไก่ให้ชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมทานไก่ทานแต่ข้าวนะคะ เดี๋ยวจะได้แต่คาร์โบไฮเดรตจะไม่ได้โปรตีนไปนะคะ ก็ผสมให้หน่อยค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ ได้ไก่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็จะใช้น้ำจิ้มไก่สำเร็จรูปได้เลยค่ะ บอกแล้วทำง่าย นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เตรียมแพ็ค ขึ้นรถแล้วค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาให้ Beetistt ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ